โอเคครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่การทดสอบ Ally x นะครับ กับเกม God of War Ragnarok นะครับผม ผมเล่น ดี แอล ซี นะครับ ก็เหมือนเดิมนะ ผมก็จะ ให้ดูว่า มีการตั้งค่าอะไรบ้างนะครับผม ก็ ฟังก์ชันเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมปิดไอ้ตัวนี้ก่อน มันบังจอนะครับ ผมตั้ง auto นะครับ เหมือนเดิมตั้ง auto เพื่อให้ Windows สิบเอ็ด จัดสรรให้กับ Ally x เองว่าอยากใช้แรมเท่าไหร่อย่างไรเปิดหมดฟังก์ชัน AMD ตรงนี้เป็น on ทั้งหมดนะครับ โอเค แล้วเราก็มาเล่น God of War กันนะครับ ว่าผมตั้งอะไร ผมตั้งที่มัน match ที่สุดเท่าที่เกมมันเสถียรนะ การตั้งค่าแบบนี้ครับ นี่ กราฟิกนะครับ นี่ก็ AMD Radeon นะครับ ก็ กราฟิกการ์ดติดตัวมาจาก Ally x นั่นแหละ หน้าจอเต็มหน้าจอมันให้เท่านี้นะครับ VSync เปิดเพื่อความลื่นไหลนุ่มนวลเวลาวิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ตาม เขาเรียกว่าจอของ Ally x เปิด AMD เอฟ เอส อาร์ เอฟ จี นะครับ Frame Gen นั่นแหละ AMD เอฟ เอส อาร์ สามจุดหนึ่ง ครับ ตั้งคุณภาพแบบสมดุลนะครับ Preset แบบสูงสุดนะครับผม นอกนั้นไม่มีอะไรแล้ว โอเค มาลองกัน ผมจะลอง ให้ดูที่ตัวนี้ แล้วก็จะลองต่อมอนิเตอร์ และเหมือนเดิมครับ ใครอยากเล่นแบบผมได้เนี่ย ต่อเมาส์คีย์บอร์ดได้นะครับ ต่อมอนิเตอร์ได้ ซื้อครับตัวนี้มาใช้ ลิงก์อยู่ใต้ description สามารถซื้อผ่านลิงก์ผมได้ตรงนี้นะครับผม ช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ขึ้นจอ ต่อพอร์ต พี ดี หนึ่งร้อย วัตต์ให้กับ Ally x ได้ ต่อเมาส์คีย์บอร์ดได้ ใส่ เอส ดี card ได้ด้านท้ายตามนี้นะ โอเค เรามาทดสอบกันก่อนเลยว่า เป็นอย่างไรกับตัวเครื่องเขาเองนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเฟรม แป๊บหนึ่ง โอเค ได้เฟรมแล้ว มาครับ ภาพสวยใช้ได้เลย นี่
So, this is no piece of Asgard at all.
สวยงาม
Just something spun from your memory of it.
นี่คือ God of War ครับ
Fascinating.
ดินเป็นดินพื้นผิวเป็นพื้นผิวสวยงาม
This part seems peaceful. Should have a look around.
อืม สวยเลย นี่
Brother,
ตอนนี้นะครับ
I must admit,
ซี พียู
Freya's idea does make quite a bit of sense to me.
ทำงานอยู่แค่ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ จีพียู ทำงาน เก้าสิบ
What better god of war could the realms ask for than a general who won Ragnarok
กว่า เปอร์เซ็นต์ เนาะ อุณหภูมิเครื่องแค่เจ็ดสิบแปด องศาถือว่าเย็นนะ ครับสำหรับ Ally x ถ้าเทียบกับ
and won it trying to save lives?
เขาเรียกว่า gen เดียวๆกันก็เป็นพวกโน้ตบุ๊ก
With you on board, our whole Peacekeeping Council could really do some good.
นะครับ เป็น พวก เดสก์ท็อปอะไรเงี้ย อุณหภูมิอัน นี้ถือว่าใช้ได้เลยไม่ร้อน แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เอ พี ยู วัตต์ก็ ยี่สิบเก้า สามสิบ วัตต์นะครับ พี ดี หนึ่งร้อย วัตต์ไฟให้กับตัวเครื่อง Ally x เฟรม สามสิบ กว่าๆนะครับ
But why should who you used to be matter more than who you are?
ปรับแบบสูงสุด ไง พื้น ผิวก้อนอิฐดินทรายเนี่ยสวยเลยเห็นปะเออ
Can't you see how far you've come?
เห็นไหม อิฐเป็นอิฐหินเป็นหินดูดีนะ ครับ ดูดี
However far I have come,
ให้เห็นกัน อย่างนี้เลยเนี่ย
I have done it running from that life.
เห็นปะ สวยงามนะครับ ดี แอล ซี Valhalla แบบนี้ ชุบเจ้า โดดลงไปแบบเท่มาก อ่ะ ผมจะลอง ปล่อยไว้ ผมจะต่อเนี่ยละ ผมจะต่อเข้ากับ มอนิเตอร์นะครับ เออ ผมจะต่อแล้วนะ แป๊บหนึ่ง วางใหม่ก่อน ปึ๊บ อ่า ผมจะวางมันไว้ ผมจะใช้คีย์บอร์ดและเมาส์ที่ผมเสียบเข้ากับ hub ตัวนี้เล่นแล้ว นี่เป็นไง เป็นไงครับ กรณีที่เพื่อนๆไม่ชอบเล่นจอยบนเครื่องมัน รักษาจอย อยากจะถนอมไว้ใช้นานๆ สาม ปี สี่ ปี ห้า ปี ซื้อคีย์บอร์ดกับเมาส์มาเสียบ hub สักตัว ต่อ พี ดี หนึ่งร้อย วัตต์ให้กับ Ally X ใช้งานได้ยาวๆ เสียบปลั๊ก ไม่ว่าจะไปเล่นบ้านแฟนบ้านเพื่อน เล่นที่เที่ยว ห้องพักตามเขาตามดอยตามทะเล น้ำตกอะไรต่างๆ ก็สามารถที่มันไปใช้ได้ หรือถ้าใครไม่สะใจนะครับ บนจอ Ally X ยังใหญ่ไม่พอไปซื้อมอนิเตอร์ต่อเป็น Portable แยก สิบห้า สิบหก นิ้ว ขนาดพอเหมาะเล่นได้เลยสบาย เพราะว่ามีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อ อีกทอดหนึ่งได้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ที่ผมเล่นให้ดูอยู่ ฮึบฮึบชุบฮึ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 บ กิ้งวิ่งวิ่งกิ้งวิ่งวิ่ง นี่คือ God of War Ragnarok นะครับ บน Ally X Frame Rate ก็ ผมตั้งเน้นสวยไงเพื่อนๆก็ สามสิบ สี่สิบ สำหรับผมเกมนี้ สามสิบ สี่สิบ บน พี ซี บน Ally X บนโน้ตบุ๊กเล่นได้ไม่มีปัญหา มาต่อขึ้นจอ มอนิเตอร์กันดีกว่า ผมมี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วเสียบรอแล้วปุ๊บ ต่อได้เลย ผมตั้งโคลน Windows สิบเอ็ด ไว้ ให้มันขึ้นเหมือนกัน ทั้งจอนี้และจอนั้น เห็นไหมครับ มา โอ้โห ภาพมันสวยเลย ต้องบอกก่อนคนที่จะซื้อจอแยกมาต่อเจ้าตัวนี้นะครับ โคลนไปหรือว่าต่อเจ้าตัวนี้ขึ้นไปแล้วจอตัวนี้ปิดเนี่ย ตั้งได้ที่ Windows นะครับผม แล้วแต่ สิบ แล้วแต่ Windows เจ็ด แล้วแต่ Windows แปด แล้วแต่ Windows สิบเอ็ด แล้วแต่เพื่อนๆ ชอบแบบไหนตั้งแบบคู่ หรือว่าจะปิดจอตัวจอตัวนี้แล้วเปิดเปิดติดที่มอนิเตอร์ หรือจะปิดที่มอนิเตอร์ เปิดที่ตัวนี้ก็แล้วแต่นะครับ สั่งการผ่าน Windows ได้เลย แต่แนะนำให้ซื้อเป็น Full เอช ดี นะครับสำหรับจอ เพราะว่าจอที่ผมใช้เป็น สอง เค Ultra Wide อะไรเงี้ย ภาพที่ได้มันอาจจะหยาบ หยาบกว่าจอนี้ เพราะว่าจอนี้สเกลมันตรง นะครับ เป็น Full เอช ดี เม็ดสีเขาก็ทำมาให้เป็น Full เอช ดี ภาพมันก็เลยเหมาะสม แต่พอขึ้นมาจอใหญ่เนี่ย ภาพที่ได้ของเพื่อนๆเนี่ยมันจะไม่ใช่ มันจะเห็นเป็นฟอง เป็นฝ้า ภาพไม่คม เพราะว่า resolution ของจอเม็ดจอมันไม่เท่ากัน ไอ้พวกนี้ สอง เค เม็ดสีมันเยอะกว่าไอ้พวกนี้นะครับ จำนวนต่อเม็ดมันต่างกัน แนะนำให้ซื้อ Full เอช ดี ภาพที่ได้จะได้ชัดแบบจอนี้ของ Ally นั่นเอง โอเค ตามนั้นนะ นี่ผมได้ให้ดูแล้วนะครับ หูภาพสวย นี่ขนาดต่อขึ้นจอ สองเค ตั้งแบบ Full เอช ดี นะ ภาพสวยมาก ผมเห็นหัว หัวเหน่งของเครโทสที่มีเงาสะท้อน นี่ขนาดปรับไม่ได้ปรับสูงสุดอะไรนะ ปรับแค่ในระดับหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่ได้ปรับสุดทั้งหมด ภาพก็ถือว่าเล่นได้และสวยงาม เห็นไหมตั้งโคลนจอนะครับ ภาพที่ได้เนี่ย ตัวนี้สวยกว่าคมกว่า ตัวนี้มันจะฟ้าฟ้าจางๆ แดงแดงเหลืองเหลืองซีดๆนิดหนึ่งนะครับ แบบนั้นนะ ให้ได้รู้กัน นี่ ปึ๊บเปิดปึ๊บพับ และนี่คือ Ally X กับ God of War Ragnarok นะครับผม สนุกมันกันได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ เล่นที่ไหนก็ได้เนาะ ตามนั้นนะครับ โย เอ้าผมตั้งจอยเลยไว้ปะเนี่ย ผมไม่ได้ อ๋อ เดี๋ยวนะ ผมตั้งแพดไว้แน่เลยเนี่ย แพดจอย เออ มันก็เลยไม่สมดุล มันเลยเล่น <laughs> ค้อนเล่นขวานไม่ได้ ถึงว่าทำไมกดไม่ติด ผมก็กดรัวๆไปเถอะ ฮุชชอฮุชเนื้ออะไรแบบนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ ฝากเหน่งคุงชาแนลกันไว้ด้วย เดี๋ยวผมไปรีวิวเกมอื่นกับ Ally X อีกแล้วกันนะครับ เจอกันนะ สบายสบายอะครับ God of War นะฮะ